ป๊าดสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดิครับปูเป็นตาแซ่บขนาดครับผมหุงข้าวธัญพืชนะครับผม ข้าวธัญพืชธัญพืชอิหยังเนี่ยผมก็ ใส่ถั่วแดง ถั่วดำแล้วก็ถั่วเขียวนะครับผม ปูเป็นตาแซ่บอีหลีครับผมพอดีเมื่อวานอ่าได้คุยกับแม่นะครับแม่บอกว่าลองหุงข้าวดู หุงข้าวใส่อ่าถั่วนะครับผมใส่ อ่าโปรตีนจากถั่วเพื่อจะได้รับสารอาหาร หลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับผม ผมก็สิใส่ถั่วแดงถั่วเขียวแล้วก็ถั่วดำนะครับผมเพราะว่าอยู่ตลาดหาซื้อได้ ประมาณเท่านี้ครับผม โอ้หุงข้าวธัญพืชนะครับผม วิธีเฮ็ดกะ เดี๋ยวมาแนะนำรีวิวอีกมื้อหลังนะครับผมก็คือถั่วแช่น้ำหนึ่งคืนแล้วก็มาหุงกับข้าวนะครับ เป็นตาแซ่บอีหลีครับ หุงข้าวผสมธัญพืชนะครับผมผสมถั่ว น่าทานมาก